โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้าแอป True Money Wallet 200 Wallet ฟรีๆนะครับ แบบว่าไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ขอแค่ทำตามผมแค่ 2 นาทีนะครับ ได้รับ 200 Wallet ฟรีๆกันไปเลยนะครับ ได้รับกันทุกคนแน่นอนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมาตรงคำอธิบายคลิปของผมนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ตรง ข้างบนจะเขียนติดไว้ว่ากดเข้าไปดาวน์โหลดเพื่อรับ 300 Wallet ฟรีนะครับ แต่ได้รับ 200 Wallet นะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนนะครับกดลิงก์นี้เข้าไปเลยนะครับ จะเป็นแอป Lazada นะครับ โอเค เข้าไปเลยแคมเปญใหม่นะครับ โอเค กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เรานะครับ เราจะได้รับ 200 บาทนะครับ โอเค ให้เรากดตรงที่สีส้มๆนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้วย SMS นะครับ โอเค กดเข้าไปเลย และให้เราใส่เบอร์ของเราไปนะครับ นี่นะครับ โอเค พอใส่เบอร์เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนกดตรงที่ส่งนะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ ส่งไปนะครับขอบอกก่อนนะครับ เบอร์จะต้องเป็น เบอร์ที่ไม่เคยสมัคร Lazada มาก่อนเท่านั้นนะครับ ใครที่เคยสมัคร Lazada แล้วให้เอาเบอร์ใหม่มานะครับ เอาเบอร์ที่ยังไม่เคยสมัคร Lazada มาเท่านั้นนะครับ โอเค จะทำกี่เบอร์ก็ได้นะครับ จะรับ 200 wallet ต่อ 1 เบอร์นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับแคมเปญใหม่ของ Lazada นะครับ โอเค ก็เอารหัส OTP ของเรานะครับ ที่เข้ามาในเบอร์มือถือนะครับ แต่ขอย้ำอีกทีต้องเป็นเบอร์ใหม่เท่านั้นที่ยังไม่เคยสมัคร Lazada มาก่อนนะครับ โอเค OTP ก็จะเข้ามาในเบอร์มือถือของเรานะครับ นี่นะครับ 717378 นะครับ อันนี้จะเข้าในเบอร์มือถือของทุกคนนะครับ ไม่ต้องใส่ตามผมนะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเรื่อยนะครับ นี่ โอเคนะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ มันก็จะเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับ 200 บาทฟรีนะครับ จะเข้าอยู่ใน Lazada Wallet นะครับ โอเค เราได้รับ 200 Wallet แล้ว และขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปโหลด แอป Lazada มานะครับ โอเค Lazada ก็โหลดใน Play Store นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้า Play Store ของตัวเองนะครับ ถ้าเป็น Android ก็เข้าใน Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับว่า Lazada นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็กดค้นหาไปเลยนะครับ นี่นะครับแอปอันนี้นะครับ จะเป็นแอปอันนี้นะครับ ให้เรากดติดตั้งแอปเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอกดติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเปิดแอปเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วกดข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็อนุญาตถ้ามันขึ้นอะไรให้อนุญาตก็อนุญาตไปก่อนนะครับ แล้วมันจะมาเด้งมาหน้านี้อีกที่นะครับ ให้เรากดตรงสีส้มๆเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงสีขาวๆนี้ แล้วก็กดรหัส SMS นะครับ คลิกมาตรงนี้เลื่อนมาตรงนี้นะครับ โอเค มันก็จะให้เราใส่เบอร์เดิมเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ขอย้ำก่อนว่าเบอร์จะต้องเป็นเบอร์ใหม่เท่านั้นที่ยังไม่เคยสมัคร Lazada นะครับ โอเค เบอร์เดิมที่เราใส่ในลิงก์ของผมเมื่อกี้เลยเบอร์เดียวกันนะครับ กดใส่ไปเลย โอเค แล้วก็กดส่งอีกที่นะครับ จะรับ SMS เข้ามาในซิม ข้อความมือถือของเรานะครับ โอเคนะครับ พอใส่รหัส SMS รหัส SMS เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าสู่ระบบตรงสีแดงๆเข้าไปเลยนะครับ นี่เลย เฮ้ยแป๊บหนึ่งใส่เบอร์ผิดนะครับโอเคลบออกก่อนโอเคแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับคุณได้รับรางวัลไปเรียบร้อยนะครับแต่ของผมนี่ผมรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะครับโอเคแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รับ100 wallet 200 wallet ฟรีนะครับเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเคไปดูคลิปกันต่อได้เลย